ก็กล่าวสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับผม LCL Gamer นะครับ กับเกม Island Survival นั่นเองนะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดภาพ 2D หรือว่าเป็นเกมแนวพิกเซลนั่นเองนะครับ ซึ่งจากเกมนี้เนี่ยนะ เราต้องมาทำการเอาชีวิตรอดกันในสถานที่แห่งหนึ่งใช่แล้ว นี่ก็ปิดเสียงแล้วอ่ะช่างมัน มากด play แล้วก็ create world กันก่อน มาเลือกผมทรงผมนี่ผมคิดว่าทรงผมเดิมน่าจะดีที่สุด <laughs> เดี๋ยวแล้วผมแล้วก็หนวดเคราไม่เอาเฮ้ยมีปาก creeper ด้วยเคราหนวดเต็มไปหมดขอเป็นไม่มีแล้วกัน ที่ผมเนี่ยเอาเป็นสีดำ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 อยู่นี่ แล้วก็มีเพศชายแล้วก็เพศหญิงเพศหญิงนี่ปากแบบจัดเต็มมาก โอเคแบบนี้น่าจะใช้ได้ confirm แล้วก็สร้างโลกมาโลกนี่ผมจะตั้งชื่อว่า landing นะฮะ landing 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 แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ world นะฮะ landing world จำไว้ ชื่อของโลกของเราเนี่ยจะมีชื่อว่า landing world เฮ้อใช้ได้ create ไป จะมาเลือกโลกนี้ที่สร้างไว้แล้ว โอเคครับเริ่มต้นมาเขาให้เราเนี่ยทำการกดเพื่อเดินแบบนี้อ่าฮะแล้วก็ผมรู้สึกอันนี้บันบาเรลนี่โอ้มีของด้วยอ่าฮะต่างชาติเขาเรียกบาเรลว่าแบเรลนะฮะ นี่นี่นี่อะไรเนี่ยนี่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 เขาไปโน่นนะไปโน่นนะไปโน่นนะอ่าฮะมานี่มานี่มานี่โอ้ยเฮ้ยโดนไฟแล้วมันลดเลือดด้วยเฮ้ยเปรมนี่แปลกดีว่ะเฮ้ยมีกลองมีกลองแอบไม่เนียนไปเรียนมาใหม่เฮ้ยอย่าโดนไฟแม่งโดนเต็มๆเลยอาจจะเฮ้ยอันนี้ดาบไม่ดูดาบมันเคลื่อนที่มาเลยเฉยเลยตกใจหมดเลยไอ้นี่นี่มันทั่งนี่ว่าครับของเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันของ copper หรือเปล่าของนี่มันโอ้โหสุดยอดไปเลยมีไอ้นี่มันน้ำนี่ลงไปหน่อยแช่น้ำได้จริงด้วยไหมอ๋อมีการลงบันไดอ่ะขึ้นบันไดขึ้นบันไดไม่ใช่ลง แล้วก็นี่มันโอ้โหนี่อะไรเนี่ยมีเศษซากกระดูกเฮ้ยอะไรอะซอมบี้เหรอเฮ้ยอันตรายอันตรายเอ้ยมีดาบมีดาบนี่นามีดาบไม่บอกมีดาบก็ไม่บอกโอ้ยหลบหลบหลบนี่เอาแม่งกูโดนเต็มเลยนี่แน่นี่มันไม้นี่ขนมปังใช่ขนมปังมาซะด้วยโอเคนั่นมันบันไดนี่นี่บันไดต้องขึ้นไปด้านบนได้ถูกใช่ไหมขอสำรวจหน่อยในเตาเผาในเตาเผาบ่มีอะไรเลยงั้นก็ขอเดิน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 แล้วก็ชึบขึ้นมาชั้นดาดฟ้าหรือชั้นบนสุดแล้วเฮ้ยมีของให้เก็บเก็บหน่อยเก็บละกันขอเก็บละกันนี่อะไรนี่ไม่ไม่ไม่มันเป็นแค่อะไรอะไรสักอย่างสมองมั้งไม่รู้เฮ้ยมีซอมมีบาเรลบาเรลเฮ้ยมีขวานมีขวานมาให้เอ้ย thank you thank you สำหรับขวานเด้อเฮ้ยมีซอมมีซอมดูดูดูแม่งเดินติดเสาอีกปุ๊บแม่งหลบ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  ชึบหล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 บมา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 ดิ นี่สู้ชนะเรียบร้อย ขึ้นไปหน่อยดิเอ้ยมีเรือตรงนี้มีตรงนี้ทำลาย ทุบ ทุบ ทุบแหมใช้ตัวด้าง่ามขวานทุบเอ้ยนี่อะไรเนี่ย ไม่รู้ออกเดินทางเลยดีกว่า เรือไปขึ้นเรือ เรียบร้อยเรามายังเกาะแห่งหนึ่งแล้ว ทีนี้นี่มันเรือนี่เศษซากเรือแล้วนี่นะนี่มันในบาเรล เฮ้ยขอทุบบาเรลหน่อยเฮ้ยได้ของมา ฮ่าบาเรลแม่งทุบได้ โอ้โห ได้ของมาเต็มเลยนี่หานี่อาหารอันนี้ทุบได้ไหมไม่รู้ไม่รู้แต่เจ็บ เฮ้ยทุบได้ได้เศษกระบองเพชรมา นี่เบอร์รี่นี่เบอร์รี่อ่าฮะเฮ้ยไม้ไม้ไม้ตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้ ขอตัดไม้หน่อย โอเคท่านผู้ชมผมจะใช้เวลาที่เหลือนี่ในการตัดไม้นะเพราะฉะนั้นผมจะตัดตรงนี้ให้หายหมดเลยเพราะฉะนั้นเพื่อการเวลาก็มาเดินบิวโอเคก็ตัดไม้มาได้จำนวนหนึ่งแล้วนะขอกินนี่หน่อยเออ thank you นี่มันเรือเรือ อย่าไปทุบเรือไม้ดีเฮ้ยขอสำรวจพื้นที่หน่อยไหนๆแล้วก็มาแล้วเฮ้ย ผมว่าจะสร้างบ้านแถวนี้น่าจะดีนะน่าจะดีนะ เอ้ยมี dungeon ด้วยตรงนี้ dungeon หรือเปล่า มันคืออะไรวะ นี่คือถ่ายมั่วมาก นี่ทุบทุบฮ่าตัดไม้เพราะว่าจะสร้างบ้านตรงนี้เพราะฉะนั้นผมจะตัดไม้เคลียร์หมดนะเพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการประหยัดในการเคลียร์ต้นไม้ตรงนี้ผมครอบเหมือนเดิมเด้อ โอเค ตัดไม้ได้จำนวนหนึ่งไปเรียบร้อย จากนั้นเนี่ยนะ เขามาที่ quest ตรงนี้เนี่ยเขาบอกให้เราเนี่ยทำการ craft base เอ้ย craft base โต๊ะ craft นั่นเอง มาที่ช่องตรงของเราแล้วก็มาที่ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นอ่าฮะโต๊ะ craft ให้เรา craft มาแล้วยัง craft มาแล้ว โอเค เรียบร้อย ขอถือไว้นิดหนึ่งอันนี้เก็บไปเอาละอันนี้ ขอวางไว้ตรงนี้ฮะวางไว้ ขึ้นมา ทำสำเร็จแล้ว โอเค ทีนี้เขาให้เรามาทำการทำขวานเอ้ยไม่ใช่ pickaxe ทำ pickaxe กันเลย ทำ pickaxe ทำ pickaxe pickaxe เอ้ย pickaxe หน้าตาเหมือนขวานจังวะ ได้มาแล้ว อะไรเนี่ยสำเร็จหลายอย่างเหลือเกิน ทีนี้อันต่อไปเนี่ยเขาบอกให้เรา ทำเจ้านี่ฮะเป็นโต๊ะเฟอร์นิเจอร์ โอเค มาอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่อยู่นี่ เป็น Carpenter Logs นะ ลองเอามาวางไว้ตรงนี้ ตึ๊บตึ๊บ ไป quest สำเร็จซะรัวๆเลย ต่อไปเขาให้เราทำพื้น ใจเย็นๆเขาทำพื้นสี่อันนะฮะ งั้นเราต้อง craft พื้นมาสักสี่อันเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่น ผมอยากจะทุบหินตรงนี้ออกมากเลย ให้ผมทุบออกหน่อย ทุบให้ผมทุบออกมาหน่อยตึ๊บตับตึ๊บตับตึ๊บเรียบร้อย thank you อ่ะได้หินมาด้วย แล้วก็ ช่องตัวเราก็เหลือไม่เยอะแล้วเนี่ย <laughs> โอเค ต่อไปเขาให้เรา craft อะไรนะให้เรา craft พื้นนี้มาหนึ่งสองสามสี่ห้า จากนั้นเขาก็เราทำ shovel ต่อ แต่ก่อนจะไปทำ shovel นี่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 เสร็จโอเค ต่อไปทำ torch กับ shovel torch ยังไม่ต้องใช้ งั้นทำ shovel ก่อน ห้าม shovel โอเค ช่องโตจะเต็มอยู่แล้วเนี่ย ต่อไปให้ทำอะไร เขาให้ขุดดิน มา ขุด ขุดเลย นี่ ขุดยัง อ้าวแล้วยังไง แล้วยังไง ใช้ช่วยคุณขุดดิน ให้ทำให้คุณได้วางพื้นอะไรเงี้ยเหรอ What the I don't เข้าใจ นี่อ่ะฮะเดี๋ยวนี้ไม่ง่ายเลยเนี่ย เออเออ ไม่ใช่อย่างนั้น โอเค เราก็ขอกระทืบงี้ มันบอกว่าเราทำลายอย่างงี้ ขุดไม่งี้มาก็ขุดไปตามมันสั่ง ฮ่าเรียบร้อย ขอกินหน่อย เรียบร้อย โอเค ขุด ไม่เข้าใจ quest เขาซะเลย เพจลิงก์ home อ๋อใช้พื้นที่เนี่ยก็ในการวางก็เกิดเขาให้เราสร้างบ้าน ผมเป็นว่าผมจะต้องคัดนี่มาก่อนสองอัน สองอันหรือยัง สองอันแล้ว โอเคมานี่ นี่วางนี้ อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ โอเค ตรงนี้เนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่าเพจลิงก์ home ก็ให้สร้างบ้านไง ไอ้สร้าง เออ ก็ให้ขุดพื้นดินแล้วก็ด้วย shovel เนี่ย จากนั้นก็แค่นั้นแหละ ไม่ แล้วก็วางพื้น ไม่เข้าใจหรอก ว่าหัวหินแถวนี้ออกดีกว่า รกหูรกตาจังนะลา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  เรียบร้อย แล้วก็ไม้ตรงนี้แม่โกนเลยโกนให้เรียบเลยโกนให้เรียบเลย เฮ้ยฮัลโหลน้องไก่ น้องไก่ตบหนึ่งทีวิ่งไปแล้วนี่อะไร โอ้ตัดไม้หน่อยดีกว่า นี่ นี่เรียบร้อย นี่นี่แล้วก็นี่แล้วก็นี่ จัดการพื้นที่ แล้วเขาบอกให้เราทำอะไรต่อทำ torch torch ก็ torch ปะมาทำ torch สักหน่อยอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าทุบมันอย่าทุบมัน เรียบร้อย แล้วอะไรอีก แล้วอะไรอีก คือเราทำตาม quest สั่งอยู่ตอนนี้ เข้าไปใน Deepster เอ้า หรือว่า dungeon เราอ่านไม่ออก งั้นเราเข้าไปดูสัก ไอ้ตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็มีนี่ ตาม quest เรียบร้อย ต่อไปก็ออก ต่อไปเขาบอกให้เราทำอะไร เขาบอกเราว่าให้ไปเก็บ copper ได้เราแค่ copper 12 อันนะ ไก่หวัดดี ไหนๆก็มา มาเที่ยวหน่อยสิ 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 มาเที่ยวแล้วก็ตายไป โอเค ผมจะไม่ขุดแร่แล้วนะ ผมจะเดินการตามหาแร่ ตอนนี้ผมเห็นก็คือผมเห็นแร่ถ่าน อ่าฮะ ผมเห็นแร่ถ่าน ผมเห็นแค่นั้นเลย ผมจะเห็นแร่อื่นอย่างเช่น copper อ่ะ เออ ขอดูก่อนว่าจะมีแร่ copper ไหม เอ๊ะ เริ่มมืดแล้วนี่ เพราะผมกลับบ้านก่อน ตรงนี้ อ่าฮะ ปักท็อตตรงนี้ ปักท็อตตรงนี้ ปักท็อตไป รู้สึก ผมว่าผมจะ craft torch มาอีกอันหนึ่ง torch หนึ่ง torch สอง torch สาม สามอันพอ ผมว่าจะลงเหมืองตรงนี้เลย ลงไปเลย แล้วก็จะทำการหาแร่ copper นั่นไง copper เออ เฮ้ย เฮ้ย ซอมบี้ โจมตีข้าไม่ได้ดิ นี่ เอาทำอะไรไม่ได้เด้ เอาทำไม่ได้เด้ สู้ไม่ได้เด้ ไอ้ตรงนี้มี copper ว่ะ ขุด copper กันเลยดีกว่า ซอมบี้มันก็จะเอาเรื่องว่ะ มันจะหาเรื่องเราอย่างเดียว โห เกิดมาซะเยอะเลย ออก ออก หลบ หลบ เฮ้ย หลบไม่ได้ หลบไม่ได้ เฮ้ย จะตาย เดี๋ยวจะตาย เฮ้อ พักแป๊บ พักแป๊บ ฮะ หลบ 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 ตีกันเองไป หลบ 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 โอ้โห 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 ตีไป ไม่ตายอีก ไม่ตายอีก แม่งแข็งแกร่งเหลือเกิน นี่ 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 หลบ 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 โห ได้ชุดมาแล้ว โอ้โห ท่านผู้ชมอยู่ก็ได้ชุดมาเฉยเลย เอา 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 อะไรอะ อะไรอะวะ ขอกิน กินหน่อยไม่ได้ เอา กินเรียบร้อยแล้วนี่ มันก็ชิ่ง ชิ่ง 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 ไอ้จะออกจากที่นี่แล้ว ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว แม่งมอนเยอะ เยอะมาก เยอะ เยอะบรรลัยเลย ออกก่อน ออกก่อน เดี๋ยวนะ อยู่ๆเราก็ได้ชุดมาเฉยเลยท่านผู้ชม อยู่ๆก็ได้เสื้อมาว่ะ โห what เฮ้ย เรามีเจ้านี่แล้วเหรอ เฮ้ย เรามีเจ้านี่แต่เมื่อไหร่ นี่ในเกมนี้เล่นกับเพื่อนได้ไหมเนี่ย ถ้าเล่นได้ผมก็น่าจะมีความสุขเลยแหละ เออ น่าจะมีความสุขเลยแหละ <laughs> พูดซะแบบ ข้อเราสะสมแร่ copper 12 อัน แล้ววันนี้คืออะไร ให้คุณใช้ copper เนี่ยถางผมจะลองถางพื้นไปเรื่อยดูแล้วกันนะเสียเวลาเปล่าท่านผู้ชมผมไม่ทำละเสียเวลา โอเคผมคิดว่าผมทำอะไรที่มันแบบว่า มีประโยชน์กับชีวิตมากกว่าเดี๋ยวกันผมว่ามันจะเอา พื้นมา จุ๊บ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 เยอะๆก่อน แล้วก็มานี่พื้นอยู่ตรงไหน พื้นอยู่ที่ตรงนี้ฮะ เดี๋ยวอาหารยังไม่ต้องตอนนี้ฮะ โอเคโอเคผมจะปักท็อตไว้ ตรงนี้ก่อน ชึบฮะแล้วก็เอาพื้นมาตรงนี้ ชึบชึบฮะ ชึบ เฮ้ยแค่ทำอย่างนี้เหรอ ช่างมัน นี่เรียบร้อย เอาอาหารกลับมาสิ นี่แน่ มีน้อง เรียบร้อยขอกินก่อนเอาอาหารมาถือไว้อีกโอเค จากนั้นผมว่าผมจะย้ายที่จากพวกนี้ ย้าย ไม่ขอย้ายมันขอย้ายมันหน่อยย้ายมัน จะย้ายมีที่จะวางมาแล้วแล้วกัน โอเค จะเอามันนี่ แล้วก็มานี่ ทำการวางไว้ตรงนี้ เจ้านี่ได้มานี่มานี่ทุบมาทุบมา ทึบทึบทึบเรียบร้อย เดินมานี่แล้วก็วางตรงนี้ชึบ ทีนี้ก็ขอพื้นมาเพิ่มอีก1 2 3 4 5 6 6อันอย่างนี้แล้วก็เดินมานี่ คือ6อันน่าจะพอนะ นี่วางนี้อย่างนี้อย่างนี้ด้วยอย่างนี้ แล้วก็เดินมานี่ อย่างนี้อย่างนี้เรียบร้อยพื้นที่ในบ้านก็เสร็จสมบูรณ์ ทุบมา นั้นก็เอาไอ้นี่มา วางไว้จุดนี้ โอเคแล้วกลับไปที่เหมืองกัน รอบนี้เรามาพร้อมกับความแข็งแกร่ง โอเคมอนเริ่มเกิดแล้วมอนเริ่มเกิดเพราะผมจะปักท็อตไว้ตรงนี้ ชืบนี่นี่นี่ไม่ต้องมา ชืบหลบหลบได้ตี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 แล้วหลบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยท็อตตก นี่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 มานี่มานี่มานี่ นี่ไม่โดนเอ้ยเอาให้โดนเฉยเลย เฮ้ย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  ตบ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 สองทีจำไว้ตามทริป มีทริปตบสองทีนะ เดี๋ยวผมต้องหาทางไปที่นี่ได้หลังจากที่ขุดเสร็จผมจะใช้พลังโคตรเทพเป็นการขุดเลยประเด็นคือขอถ่านไปด้วย ไม่รู้ว่าถ่านไว้ใช้ได้อะไรอีกไหมนอกจากทำท็อตแต่ก็ท็อตก็สำคัญ ท็อตมันจะทำให้มอนไม่น่าเกิดมั้งหลักการน่าจะเหมือนเกมอื่นๆละ ขอเดาอะนะขอเอาอาหารออกมาถือหน่อย อาหาร ดี ทุบมา เรียบร้อยโอเคขุดต่อขุดต่อ เรียบร้อย ได้แร่ copper มาครบแล้วเหรอ ต่อไปค่อยทำกำแพงกับ furnace ฟาร์มอะค่อย กำแพงกับ furnace ก่อน ขอขุดแร่ตรงนี้ไหนๆก็มาละเออ ขุดได้เรียบร้อยเลย นี่ นี่ แล้วก็นี่ นี่ นี่ ขุดต่อขุด ขอให้หมด เอาให้หมด มาแล้วขอเอาให้หมด มอนมันก็เกิดอะเออเห็นไหมเนี่ย เนี่ย เนี่ย อีกหน่อยก็ไม่น่ารอดแล้วเรา ขอแร่หน่อย อันนี้หลบไป เรียบร้อย เจ้านี้ด้วย แม่งรีบ รีบ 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 เรียบร้อย เรียบร้อย ขุด ทุบ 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 ทุบทิ้งแบบน่ารำคาญ <laughs> มันดูไงยังไงไงเนี่ยแหละ เออ วิ่ง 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 ได้เห็ดมาด้วย โอ้โห มอน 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 มอนเยอะซะจริง เยอะขึ้นแล้ว มันไม่ตามมาอยู่แล้ว ก็นะ ผมขอถางตรงนี้ออกเลยกะ จะได้เพิ่มพื้นที่ให้บ้านเรา โอเค เหลือแค่ตรงนี้ ชึบ ตับ ชึบ โอเค แล้วก็ตัดไม้นี้ออก นี้ออก ตรงนี้ออกดีกว่า มันดูยื่นๆแปลกๆ ชึบ ทับ ตึ๊บ ผมขอมาตัดไม้แล้วกันนะ ตอนนี้ ตัดไม้ ตัดไม้ก่อน ตัดไม้ก่อน จะวิ่งแบบไม่สนโลกไม่ได้นะ ตึ๊บ ตับ ตึ๊บ ตับ ตึ๊บ นี่ยื่นแปลกๆด้วย ไม่เอา ไม่เอา ผมขอกำจัดไอ้สอง ไอ้ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้หน่อยนะ เออ ขอกำจัดหน่อย โอเค เรียบร้อย เหลือตรงนี้แล้ว ตึ๊บ ทับ ตึ๊บ ตึ๊บ โอเค ค่อยทำกำแพง กำแพง เดี๋ยว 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 ใจเย็นๆ กำแพงอะ กำแพงเดี๋ยวผมจะวางไว้ตรงนี้ ฮะ จะวางไว้ตรงนี้ ไม่ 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 จะวางกำแพงไว้ที่อื่น ขอตรงที่ล้อมเนี่ยออกก่อนนะ ขอที่ล้อมเนี่ยออกก่อน ทึบ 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 มาที่ตรงนี้เราจะทำกำแพงขึ้นมา ตรงนี้มา ขอเป็นกำแพงหนึ่งอัน หนึ่งอันก่อน หนึ่งอันก่อน อยู่ไหน กำแพงอยู่ไหน กำแพงอยู่ที่นี่ ผมว่าเอากำแพงเนี่ย ผมขอยืนตรงนี้ ยืนตรงนี้ กำแพงวางไว้อย่างนี้ ฮะ ขอเราทำกำแพงกี่อัน วางกำแพงสี่อัน อ่าฮะ ครับอีกสามแล้วกัน กำแพง กำแพง หนึ่ง สอง สาม วางตรงนี้หนึ่งอัน ไม่ใช่ ไม่ใช่ ยืนนี้ หนึ่งอัน แล้วก็สองอัน มานี่ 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 ขอยืนตรงนี้ แล้วก็สาม ตรงนี้ทำไปทางเข้าออกแล้วกันตรงนี้ อ่าฮะ แล้วผมว่ามันมีประตูไหม เกมนี้ผมไม่รู้มันมีประตูหรือเปล่า นี่เขาให้เราทำเตียงแล้ว เขาให้เราทำเตียงแล้วล่ะ เฮ้อ ดี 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 มีเตียงไหม มีเตียง นี่เนี่ย ระวัง เรียบร้อย ตอนนี้แล้วก็อะไรอีก มีอะไรอีกไหม มีป้าย ไม่รู้ทำไมไหม แล้วก็มีโต๊ะเฟอร์ มีโต๊ะครา เอ้ย furnace ด้วย แต่ก่อนอื่นนะ เราขอทำพื้นก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ฮะ ไม้เหลือเท่าไหร่แล้ว ไม้จะหมด หมดเรียบร้อย หมดพอดิบพอดี หมดเลย ไม้หมดเลย ขอไปตัดไม้ก่อนละกัน เดี๋ยวอะ เออ ตัดไม้ก่อน ตัดไม้ก่อน ชึบ ชึบ โอเค ท่านผู้ชม ขอไปทำการตัดไม้ก่อนละกันเนาะ ไป แล้วเจอกันหลังจากที่ผมโค่นไม้หายไปหมดตี้แล้วนะ เข้าใจไหม เข้าใจนะ เข้าใจ ดี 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 สงสัยเหลือเกินว่าต้นไม้ไปโตตรงนั้นได้ยังไง ฮะ ตาย ตาย ผมคิดว่าตอนนี้เป็นโพรงที่ดีที่เหมาะกับการสร้างต้น ปลูกต้นไม้นะ เพราะตอนนี้เรามีต้นไม้ในตัวอยู่เยอะมาก จากพวกเนี้ยไปปลูก อ่ะฮะ ปลูกตรงนี้ ตรงนี้ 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 ขยับนี่หน่อย โตไว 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 อ๋อ ดินแบบนี้ปลูกต้นไม้ไม่ได้เหรอ มันก็มีข้อจำกัดของมันนะเกมนี้ นี่ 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 ขอเดินมาตรงนี้ นี่ นี่ ปลูก ปลูก ปลูกไปเยอะ เอาไอ้นี่มาอีก เดี๋ยว ปลูกอีก ปลูกอีกต้นก่อน เออ ขอเอาอีกเซตหนึ่ง เซตหนึ่ง ขอปลูกให้หมด ขอปลูกให้หมดเลยแล้วกันนะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลาแล้วกัน ชึบ ชับ เดี๋ยวดูพื้นที่ ดูพื้นที่ที่มันให้เราปลูกดู ดูดิ ดูดิ แล้วแบบนี้จะแบบ นิดเดียวแล้วเนี่ย จะไว้วางดีๆใช่ไหมเนี่ย ปลูกนิดหน่อย มา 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 เหลือที่ แล้วมันก็เหลืออีกสองต้นที่ไม่ได้ปลูกอีก หงุดหงิดว่ะ โอ้โห พื้นที่มีด้วย มีตรงนี้อีก อ้าว มี ได้ด้วยเหรอตรงนี้ เออ ปลูกไปก่อนแล้วกันนะ ชึบ เรียบร้อย โอเค แล้วมันมีอะไรอย่างอื่นหรือเปล่า อย่างเช่นประตูอะไรเงี้ย มีไหม นี่หรือเปล่าประตู ลองคราฟดูก็ไม่เสียหาย มานี่ โอ้โห ไม่ใช่เลย ไม่ใช่ประตูเลย คือยังไงประตูเนี่ย น่าจะเป็นกล่องมากกว่า อันนี้น่าจะเป็นกล่อง น่าจะเป็นกล่อง เออ ใช่ เป็นกล่อง สามารถเก็บของในตัวที่เราไม่จำเป็นต้องใช้ได้ หินที่มีเยอะเกินไปแต่ก่อนนี้ก็เอาไปด้วย ไป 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 แล้วก็ไม่ ที่เหลือผมคิดว่ายังไม่ได้ใช้อะไร เห็ดนี้น่าจะไม่ได้ใช้อะไร ถ่านที่ส่วนเกินนี้ก็ไม่น่าใช้อะไรด้วย copper เหรอ copper เอามาก่อนแล้วกัน กระบองเพชรตอนนี้ไม่น่าได้ใช้อะไร เก็บไปหมด เรียบร้อย เรียบร้อยสำหรับของที่ไม่ใช้อะไรแล้ว ชึบชับ อันนี้เอาขึ้นไปตรงนี้ นี่แน่ นี่แน่ นี่โอเคเรียบร้อยเราจัดของในตัว ข้อเราทำตามมันก่อนนะ ทำเจ้านี่ขึ้นมาฮะทำสิทำเลยครับครับออกไม่ได้ ใช่ไหม เกือบไม่รอดต้องออกเกมมาเข้าใหม่เลยนะนั่นเมื่อกี้ ชึบไม่มีประตูให้ ผมละท้อ นี่ oven อันนี้เป็น furnace โอเคของ furnace มาอันหนึ่ง แล้วถือ furnace มาอย่างนี้ วาง furnace ไว้ ต่อไปทำ copper bar แร่ copper เอามาเอามา เรียบร้อย ขอให้ทำอย่างนี้ก็ทำตามเขาไปนะ เดี๋ยวผมอยากจะเอ้ยเขาต่อไปให้ทำ anvil ไอ้ทำ anvil ตอนนี้ต้องการ copper อีก2ก้อนอ่าฮะอีกก้อนเดียวขอไปหา copper ก้อนเดียวก้อนนั้นก่อน ลงไป เฮ้ยก้อนเดียวก้อนนั้นก็อยู่ใกล้ๆดีนี่ รีบเอารีบกลับเลยแล้วกัน ชึบไปเลยไปเลย ยังไม่ได้ copper มาเพิ่มนี่นะ อยู่นี่เฮ้ยไปก่อน กลับไปกลับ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  เรียบร้อย ที่อยากจะทำกำแพงล้อมบ้านแล้วเนี่ยบ้านไม่ปลอดภัยเลย ฮะเดี๋ยวมีไม้เท่าไหร่แล้วเนี่ย ไม้เหลือเท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้โหไม้หมดเลยไม้หมดเลยพูดปุ๊บไม้หมดปั๊บเลย เยี่ยมเลย กินก่อนนะฮะไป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  เดี๋ยวผมจะวางไม้สักหน่อยเดี๋ยว ชิป แล้วนี่มันมาได้ไง โอเคช่างมันช่างมัน ผมจะไปทำการตัดไม้มาเพิ่มหน่อยอ่ะฮะ เดินไปเดินไป ตรงนี้มีไม้ให้ตัดก็ตัดยาวๆเลยละกัน โอเคปลูกไม้ตัดไม้อะไรจนเสร็จแล้วนะ ก็ ทำจนจบไปแล้วนี่ นี่แน่เรียบร้อยขอกินหน่อย ทีนี้เราให้ทำอะไรอีก Anvil แล้วก็ลงไปยังที่นี่อีกครั้งอ๋อไปยังถัดไป แล้วก็ ให้ทำอะไร มากกว่านี้ฮะ ไอ้ทำอะไรเยอะๆก็เยอะ แล้วเราไม่มีอะไรเหลือแล้วนี่ ฐานนี้ฐานนี้ ฐานหมดแล้วนี่ฐานอยู่ไหนนี่ ไม่ใช่ จะไปทุบอย่างเดียวเลยถือขวานอยู่เนี่ยโอ้โห ไม่ท็อต ไม่ชอบทำท็อตตกจริงๆเลย ไม่ได้เรื่อง ชึบชึบวางไว้วางไว้วางไว้วางหน่อย ออกมาออกมามาด้านนอกออกมาด้านนอกอ่าฮะ อ่าฮะ ปักท็อตตรงนี้อ่าฮะยิ้มมาก จากนั้นขอ ไม่ ทำไมต้องมาตบต้นไม้ต้นนี้ด้วย ไม่เข้าใจเลย ตัวเกมนี้แม่งเล่นซะลำบากใจตัวเองเหมือนกัน ชึบ ไม่ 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 ทุบออก ทุบออก ขอวางไว้ตรงนี้ ตรงนี้ เรียบร้อย ไว้ที่เดิมอยู่แล้ว เรื่องมากเว้ย บ่นใครไม่บ่น บ่นตัวเอง โอเค แล้วก็อะฮึบ เราต้องการนะ พื้นที่มากกว่านี้ ใช่แล้ว พื้นที่ พื้นที่ วางหนึ่งบล็อก สองบล็อก มาตรงนี้ สามบล็อก สี่ เรียบร้อย ที่นี่ก็พร้อมแล้วนะ โอเค ผมว่าเราเสร็จกันแล้ว วันนี้ไม่มีอะไรเหลือให้ทำแล้วใช่ไหม เราสามารถนอนข้ามวันข้ามคืนได้แล้วนะ อันนี้คือ wooden table โต๊ะ อันนี้คือป้าย อันนี้คือ wooden log นี่ fence คืออะไร เราไม่รู้เลยเนี่ย โอเค ท่านผู้ชม ผมว่าพอที่รายการสำหรับ EP นะครับ ซึ่งสำหรับคลิปนี้เนี่ย ใครที่ชอบก็ลืมช่วยกันกดไลค์ เดี๋ยว เราขอไปเดินเที่ยวก่อน เดินเที่ยวก่อนนะ เป็นการคลายเครียด แล้วสามารถที่จะว่ายน้ำได้ด้วย แล้วจะ เฮ้ย อะไรอะ อะไรอะเมื่อกี้ อะไรอะ อ๋อ กระบองเพชรเหรอ อะไร น้องวัว น้องไก่อยู่กันครบเลย เฮ้ย สลาม สลายนี่ เฮ้ย หลบ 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 เฮ้ย แล้วมันกระโดด กระโดดทำอย่างนี้ด้วยเหรอ เฮ้ย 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 ดาเมจแรงนะ แรงนะน่ะ แรงนะน่ะ เฮ้ย นี่ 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 เดี๋ยวมันหลบเก่ง หลบเก่ง โดนเต็มเลย อื้อหือ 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 เอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องอยู่ เล่นซะลำบากเหมือนกันนะนั่นน่ะ เลื่อนลงไปหน่อย เลื่อนลงไป เลื่อนลง เลื่อนลง เฮ้อ เก็บของ เรียบร้อย โอเค ได้ละมั้ง ท่านผู้ชม ผมคิดว่านะ สำหรับวันนี้เนี่ย ก็น่าจะต้องเพียงพอแล้วกันนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ย ใครที่ชอบก็อย่าลืมที่ช่วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเราจะมาเจอกันในภายภาคหน้านะครับ บ๊ายบาย